เปิดค่าเช่าสถานที่แต่งงานหมาก-คิมเบอร์ลีสมฐานะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ค่าเช่าที่แต่งงาน มุ่งหน้าสู่ประเทศอิตาลีเตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับคู่รักซุปตาร์อย่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ โดยทั้งคู่ได้โผเช็คอินที่ทะเลสาบโคโม สถานที่จัดงานแต่งเรียบร้อยแล้วสำหรับทะเลสาบโคโม หรือที่รู้จักกันดีคือ เลคโคโม เป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 รองจาก กาดาและแมกจิโอเร อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี คู่รักหลายคู่เลือกจัดงานที่นี่เพราะมีบรรยากาศที่โรแมนติกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติและน้ำที่ถูกตกแต่งออกมาเหมือนดั่งต้องมนต์สุดๆ และแน่นอนว่าสถานที่สวยงามขนาดนี้ราคาค่าเช่าก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ค่าใช้จ่ายในพิธีจะอยู่ที่ 326,555 รูเบิล หรือประมาณ 124,193 บาท 34 สตางค์ แล้วแต่ช่วงนั้นว่าค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่เท่าไหร่ นับถอยหลังเริ่มต้นชีวิตคู่สามีภรรยากันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักซุปตาร์ช่องน้อยสีหมากปริญและคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสที่ตอนนี้ปักหมุดเช็คอินอยู่ที่ประเทศอิตาลีแล้วเรียบร้อย เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กันในวันที่ 14 กันยายน ณ ริมทะเลสาบเลคโคโม ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ได้อัปเดตภาพสวยๆ ที่ถ่ายด้วยฝีมือว่าที่สามีสุดหล่อพร้อมแคปชั่นสุดตื่นเต้นว่า To be wifey by my soon to be hubby โอ้โห คนจะเป็นเจ้าสาวออร่าสวย ออร่าสะพรั่ง เป็นแบบนี้นี่เอง